ได้ล่ะ มาโบกได้ไหม เบิดแล้วบ่
เบิดได้
อ๋อ บักน้อง ฮะ เป็นหยังนี่
เฮ้ย
อะไรเลย
กูเลิกเรียนช้าแท้มื้อนี้
โอ้
ฮะ
สอนการบ้านเนาะ หมู่สอนการบ้าน ติวการบ้านนี่มื้อนี้
หมู่มึงบ่นี่
บักนี่ละเก่งกว่าหมู่เลยในห้อง
เออ เก่งกว่าหมู่ในห้อง
เออ
เอาห้อง
บักโอ๊ต
โอ๊ต
เออ
เด็กกูเบิ่งหน้าชัดๆดู มึงสอนหนังสือบักจิ้งโหน่งบ่
ใช่อะ
โอ๊ตมันเก่งบ่
เก่ง โอ้ย ที่หนึ่งเลย
เก่งวิชาหยัง
ยังแล้ว
คณิต คณิตบ่ 1 บวก 1 เป็น
บวก 3
เป็น 3 บักนี่ซ้ำชั้นนำมึงอยู่บ่
ก็นำกันนี่แหละ
ซ้ำนำกัน โอ้ย มึงยังมาสอนกันอยู่ เอา 3 บวก 3
ว่า 5
เป็น 5 โอ้ย
มันเก่งหาร
เก่งหาร หาร โอ้ 10 หาร 2
2
ได้ 2 โอ้ มันมาจะติวหนังสือกัน
ติวหนังสือ แต่ว่ามัน
มึงให้บักนี้ติวให้
กับบักนี้ค่อยเลื่อนชั้นนำมัน
มึงได้เลื่อนชั้นยังบักนี้ กะซ้ำบักนี้ได้เลื่อนอยู่บ่
กันอยู่นำกันนะ
เลื่อนนำกัน โอ้
แต่ว่ามันเก่งเลย มันเก่ง
เก่งหยัง
โอ้ มันเต้นร้องเพลงเก่ง
โอ้ย แต่งตัวมึงไปไสนี่
ทำคือ
คอนเสิร์ต
โอ้ ไปคอนเสิร์ต สภาพมึงนี่นะ เอา มึงลองร้องเพลงดู เอาเต้นก็ได้ เอา
เต้นตัว
เอาร้องเพลงก่อน เอาเต้นดู
มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ ชุดโกโกวาที่ลูกอยากใส่ โกโกวา โกโกวา หล่อนนั้นนะ
โอ้ บ่ธรรมดาเว้ย
แน่นอนแล้ว
บักโอ๊ต
มึงกับหมู่นี่ สูมาแต่ทางฮูเลย <laughs> กูว่าทั้งประเทศไทยสิล่มจมแล้วสูเลย กูเบิ่งแล้ว โอ้ย อนาคตของชาติบ่มีเลย
สั่น
เออ ชื่อหยังก็
โอ๊ต
โอ๊ต บ่แน่มันอาจจะเก่งภาษาไทยก็ได้
เด็ด
สุภาษิตคำพังเพย น้ำมา
น้ำมอส น้ำมันถ้ามีลาม
อ๋อ
ปลากินมดมันบอก
น้ำขึ้น
ขึ้นลา ใช่ ผิด
อะไรก็
ไม่ได้น้ำพายเทียน
เออ มึงคายลิ้นโนดก็หำ โอ้ย เอาสั้นๆไหม น้ำมา
น้ำมา
มึงก็ตัวอะไรไป น้ำมา
ทะเล
โอ้ ไปลงมือเอาหมู่ไปส่ง
ไป ไป โอ้ย พ่อกูตีมึง มึงกล้าตีพ่อกูเหรอ
แม่ฮ้างมา สาว
โอ้
เอานักเรียนบอกโอ้หนออายคิดพอ
ว้า
จังสาวแม่ห้างคนตามกับแฟนเคยมีแฟนกับสาวมันธรรมดา
มึงนี่คือ ทีมแล้วมึง
เคยแต้วเคยคอย
กินคอกูยำเลย